โอ้โหสนั่นเลย นะ เปิด เปิดไลน์แล้วสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีทาง ช่อง บ้านแดงด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง เดินทางไปข้างหลังนะครับ หน้าง่วงๆซึมๆแล้วตอนนี้ เริ่มจะหมดพลังงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดไลฟ์ทิ้งไว้นิดนึง ใครเข้ามาแล้วนะครับก็ฝาก กดถูกใจกดติดตามกดแชร์ให้กับช่องของปีโป้ด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวปีโป้จะพาไปชมรถหล่อๆกันนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่า ลงแต่งหลังบ้านร้อนแน่น แน่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ช่วงสิ้นเดือนนะ รถที่แต่งล้อส่งมอบนะครับช่วงสิ้นเดือนนี้ต้องบอกว่าเยอะมากๆเป็นหลายสิบคันเลยนะครับ วุ่นวายเลยวันเนี้ย รถเยอะมาก พบกันครั้งหนึ่งเดียวจากลา อืม ฮะ อย่างยังไม่ได้ทำเลย เออ
เอาไปสบายอ่ะส่งไลน์มา
ถ้าถ้า ไม่เสร็จจริงเหรอ โอเค พาไปรีวิวตัวรถกันดีกว่านะครับ คันนี้ เป็น Everest Wildtrak นะครับ กับ สไตล์การแต่งแบบวัยรุ่นดูไบ อัปเกรดล้อแม็ก ชุดเบรกนะครับแล้วก็ชุดโหลดแล้ว ชุดโหลดมาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะ ใครสนใจรถหล่อๆแบบนี้นะครับสามารถทักมาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวท็อปของเรานะ ราคาตัวรถนะครับหนึ่งเก้าสี่สองนะครับ หนึ่งเก้าสี่สองกับ Everest Wildtrak สี่คูณสี่ สิบ speed bi-turbo นะครับสองร้อยสิบแรงม้าห้าร้อยแรงบิดนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ใครสนใจนะครับสามารถทักมาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ส่วน คันด้านข้างนะครับก็จะเป็น Everest สามจุดศูนย์ Diesel Platinum นะครับ ตัวนี้เป็นตัว วี หก ตัวใหม่ของเรานะครับ ฟังก์ชันจัดเต็มเทคโนโลยีจัดเต็มเหมือนกันนะครับ ได้เบาะอุ่นร้อนอุ่นเย็น เอออุ่นร้อนอุ่นเย็นพูดยังไง มันคือเบาะสามารถทำอุณหภูมิเย็นกับร้อนได้นะครับ อ่าแล้วก็แถวสองสามารถทำอุณหภูมิร้อนได้เนาะ ส่วนล้อแม็กนะครับได้ขอบยี่สิบเอ็ดมาจากโรงงานนะครับนี่ลายสวยๆแบบนี้เลย กระจังหน้านะครับออกแบบ พรีเมียมสุดๆนะครับเป็นสีโครเมียมแบบด้านๆนะ อันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะครับมันก็เลยมอมแมมหน่อยนะ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่สองสองแปดสี่นะครับ เติมศูนย์ข้างหลังสามตัวนะ D เอ้ย วี หก ดีเซลนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ใครสนใจนะครับคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะ ส่วนกระบะนะครับ คันนี้จะเป็น เอ็กซ์ แอล เอส ตัวเก่า ยังมีอยู่นะครับตัวเก่าใครสนใจก็ สามารถ คุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะสีสีนี้หายากแล้วนะครับสีอ่าบรอนซ์เงินนะ อันนี้ต้องบอกว่าส่วนลดพิเศษนะครับ รถล้างเนี่ยตอนนี้รถยังไม่เสร็จเลยนะครับ เมื่อกี้พี่จอจอ เขามาแจ้งอยู่ ให้ให้มาเอาแล้วแหละแต่ว่ารถยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อน ครบเพียงครั้งหนึ่งเธอต้องจากลานู่นนะรถยังติดอยู่เลย
โอ้ยฟิล์มยังไม่ได้ติดเลย
เออ ฟิล์มยังไม่ได้ติดเลยนะครับ รถก็ยังไม่ได้ติดเลยนะครับ อันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ชุดแต่งไปแล้วนะครับโอ้ อันนี้ใส่ชุดกันชนไปแล้วนะครับเรียบร้อย
ทำร้ายจิตใจ ดีงามของคน
แล้วก็ เปลี่ยนกระจังหน้าเปลี่ยนอันนี้แล้วเรียบร้อย อันนี้เหลืออะไรครับพี่ ยิงกาว ยิงกาวก็ยิงแล้ว
ชีวิตดำเนิน
ชุดแต่งใส่แล้วเรียบร้อยนะครับชุดแต่ง Victor วี หนึ่ง นะครับ อ่ากระจังหน้า วี หนึ่ง นะตัวชุดกันชน วี สอง นะครับ คิ้วล้อต่างๆตกแต่งแล้วเรียบร้อย อืม กันชนท้ายก็ใส่แล้วแต่ว่ายังยังไม่ได้ใส่ท่อนะท่อยังเป็นรูๆอยู่เลย ยังไม่ได้ใส่ท่อ วันนี้ต้องบอกว่ารถแต่ง เต็มนะครับอันนี้มาเลิกงานแล้วนะเพราะว่าตอนแรกมัน เยอะกว่านี้นะครับจอดอยู่ข้างในเต็มเลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเก็บรายละเอียดทั้งหมดนะครับ บางคันก็แต่งเสร็จแล้วนะครับบางคันก็ยังกำลังดำเนินการอยู่นะ ใครสนใจรถฟอร์ดก็สามารถทักเข้ามาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เรามีแนะนำทุกรุ่นนะครับ แต่งหล่อๆจัดเต็มทุกรุ่นนะ รถสวยๆแบบนี้นะครับนี่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์จัดให้พี่ๆได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นรถกระบะที่รอ คิวเข้าแต่งนะ นี่ บางคันก็แต่งเสร็จแล้วหมดแล้ว อ่ะ สไตล์ดำด้าน สีดุดำแบบนี้นะครับ Everest Sport Package นะครับ แรปสีดำด้านทั้งคัน โคตรหล่อ นี่ มิติ แห่งสีสัน ที่โคตรดุ ชุดแต่งเป็นดำเงานะครับ ส่วนสีรถ เก็บเป็น แรปสติกเกอร์สีดำด้านนะ ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ เป็น ค่ายเลนโซ่นะครับ ยางโตโยทราย ตัว เอ ที สอง สมัยแก้มเล็กๆ นี่สองหกห้าหรือเปล่า อ่าอันนี้เป็นสองเจ็ดห้านะครับ แก้มสองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบนะ นี่สีดำแบบนี้นะครับ ใครสนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ รถหล่อๆแบบนี้นะครับ มีให้ชม อยากเข้ามาชมตัวจริงก่อนก็ได้ครับ เช่น อ่า ต้องบอกว่าไงดี สามารถนัดเข้ามาที่โชว์รูมได้นะครับ เรามีรถแต่งโชว์ หลายรุ่นกันเลยทีเดียวเนาะ ประมาณนี้ นี่มันเย็นแล้วรถเขาเก็บหมดแล้ว รถยังแต่งไม่เสร็จ แต่จริงๆจะแค่ล้างแล้วก็ถ่ายรูปส่งลูกค้าเฉยๆ เพราะลูกค้าบอกว่ารถ ลูกค้าบอกว่ารถเก่า รถไม่ได้เก่ารถแค่มันเปียกฝน เลอะฝน นี่คันนี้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  นะครับ ใครอยากได้รถสไตล์แนวนี้นะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ หรือจะเป็นรุ่นอื่นก็ได้ครับ แนะนำได้หมดเลย โปรโมชั่นสุดเร้าใจแน่นอนนะครับ ส่วนชุดแต่งต่างๆก็สามารถคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะ แต่งจบครบที่เดียวนะครับ ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ ยอดขายการันตีนะครับ อันดับหนึ่งประเทศไทยสี่ปีซ้อนนะครับ ใครสนใจสามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมโชว์รูมกันได้นะครับ เดี๋ยวพามาชมกันจริงๆเลยดีกว่า ผ่านกล้องมันอาจจะไม่สะใจเท่าไหร่นะ ไอ้ที่จอๆอยู่นี่คือรอคิวกันทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ต้องบอกว่าช่วงสิ้นเดือนนี้งานวุ่นวายมากๆ คันนี้ก็แต่ง ไปแล้วประมาณหนึ่ง นี่โห คันนี้ก็จัดเต็มเหมือนกันครับ อันนี้เป็นชุดกันชน วายนะครับ อันนี้จะแปลกตาหน่อยไม่ค่อยมีคนติดตั้งนะ อันนี้เป็นชุดกันชน วายนะครับ ชุด วาย body คิ้วล้อแรปเตอร์ เอ้ย คิ้วล้อวิกเตอร์นะครับ ล้อแม็กโฟร์ฟอร์มิง แล้วก็เบรกทำสีคาลิเปอร์สีแดง คิ้วกันศาสตร์ เออค่ายนี้มีคนติดแล้วนะครับ อันนี้ต้องบอกว่ามันช่วยเก็บเสียงรบกวนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับนี่สำหรับ คิ้วกันศาสตร์ตัวนี้นะครับ ไฟท้ายแต่งด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ นี่อันนี้จะเป็นไฟท้ายคาดคาเย็นเลยนะ อันนี้เป็นไฟท้ายแต่งของเอเวอเรสต์นะครับ ใครสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ชุดกันชนท้ายก็จะเป็นของ Y นะครับ ตัวนี้ เซต Y Y Body Kit นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น Everest Sport ตัวขายดีจริงๆของเรา ราคา หนึ่งห้าแปดห้า นะครับ เติมศูนย์สามตัวข้างหลัง ใครสนใจรายละเอียดเข้ามาชมกันได้นะครับ โทรมาหาได้เลย ไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าเขาเก็บรถไปหมดแล้ว <laughs> โอเค งั้นวันนี้มาแป๊บเดียวนะครับ ฝากพี่ๆเผื่อใครสนใจเข้ามาเห็นคลิปนี้ครับ อยากได้รถฟอร์ดก็ อ่า มีสีเงิน สีเงิน สีเงิน สีบรอนซ์เงินใช่ไหมพี่ หรือว่าสีน้ำเงิน สีเงินเนาะครับ สีเงินดูเป็นกระบะหรือว่าเจ็ดที่นั่งครับ สีเงินผมจะมีคันสีเนี้ยจอดโชว์อยู่ นี่ อันนี้เป็นกระบะ เอ็กซ์ แอล เอส สีบรอนซ์เงินนะครับ แต่ต้องถามว่าพี่สนใจรุ่นไหน จะได้แนะนำถูกนะครับว่ามันมีหรือไม่มีเนาะ ตอนนี้ถ้าเป็น Everest นะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้มันจะมีสีบรอนซ์เงินอยู่ใน Special Edition นะครับ จะเป็นรุ่นนี้นะเจ็ดที่นั่ง จะเป็นสีเดียวกับสีนี้นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงิน แต่จะมีเฉพาะในรุ่น Everest Special Edition ครับ ตัว Sport นะ Sport Special Edition นะครับ ส่วนสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเหรอครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินมันจะมีมาในรุ่น Ranger Sport นะครับ Ranger Sport ก็จะเป็นสีน้ำเงินเหมือนน้ำเงินนู้น สีน้ำเงิน สีเงิน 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 โอเค สีเงินน่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินอย่างที่เข้าใจเนาะ ส่วนสีน้ำเงินนะครับ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นรถเก่านะครับ เป็นรถ test drive ตัดขายนะ ใครสนใจนะครับนี่ จะเป็นรถที่ อ่า ทดลองขับนะครับ ไมล์น้อยนะรุ่นนี้นะ เพราะว่ารถที่นี่ไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่นะครับ เป็นรถ test drive อันนี้ก็ส่วนลดค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับ อันนี้จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส อ่า ตัว test drive Open Cab ครับ ประมาณนี้ ส่วนสีบรอนซ์เงินเนาะ ก็จะเป็นเหมือนกับ เอ็กซ์ แอล เอส ตรงนู้นนะครับ โอเค มีคำถามตรงไหนเพิ่มเติมสอบถามได้ตลอดนะครับ ผมจะไปอยู่แล้วเชียวเมื่อกี้ มีพี่ๆแวะเข้ามาก็เลยต้องพาไปชมรถต่อเลย อันนี้คือสีบรอนซ์เงินนะครับ ถ้าเป็นในรุ่นไทเทเนียม ไทเทเนียม ไทเทเนียมน่าจะยังมีอยู่นะ แล้วก็ เอเวอเรสต์ ตัว เอเวอเรสต์ แพลตินัมนะครับ แพลตินัมก็ยังมีสีบรอนซ์เงินอยู่นะครับ โอเคครับ ก็ไม่มีใครอยู่แล้ว ก็ไปดีกว่า สำหรับวันนี้ ขอพามาแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่ามาเย็นแล้วมันมืดแล้ว ไม่มีรถโชว์เลยวันนี้ สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ ใครสนใจรถฟอร์ดก็สามารถโทรหาปีโป้ได้นะครับ ที่เบอร์ตามหน้าโปรไฟล์เลยนะครับ บ๊ายบาย ทุกคน สวัสดีครับ